คือขุนแผนพนมเศรษฐีแห่งวัดบ้านขะยูง จัดสร้างเป็นที่ระลึกแก่เจ้าภาพงานกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ปลุกเสกตลอดไตรมาสปี ห้าเก้า มีมวลสารได้แก่พายตะเคียนของวัดขยุง มวลสารหลักของพระขุนแผนพนมเศรษฐีรุ่นนี้ นี่คือพระขุนแผนสายของหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน สร้างโดยพระครูไพโรจน์อินทสารเจ้าอาวาสในตอนนั้น นี่คือพระขุนแผนที่จัดสร้างเป็นที่ระลึกแก่เจ้าภาพงานกฐินปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า มีทั้งพิมพ์เล็กและพิมพ์ใหญ่ ซึ่งปัจจุบันนี้มีการเล่นหาอยู่ที่ราคาหลักร้อยกันอยู่ ขอบอกเอาไว้ก่อนนะครับว่าพระขุนแผนพนมเศรษฐีรุ่นนี้ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน เก็บก่อนที่จะมีราคา